สำหรับคุกกี้ช็อกโกแลตชิพในรูปแบบต่อไปที่ผมจะทำและนำมาแบ่งปันนะครับ จะเป็นแบบ Thin and Crispy นะครับ นั่นก็คือบางกรอบครับ การที่คุกกี้ของเราจะบางและกรอบได้นะครับ เกิดจากเวลาอบที่นานมากขึ้นนะครับ แล้วก็เกิดจากส่วนประกอบที่มีการเปลี่ยนไปเล็กน้อยครับ สูตรนี้เราจะลดเนยลงครึ่งหนึ่ง แล้วเปลี่ยนเป็นน้ำมันรำข้าวแทนครับ ตัวน้ำมันเนี่ยมีความเหลวกว่าก็จะทำให้ตัวเนื้อแป้งของคุกกี้ของเราเหลวขึ้นตามไปด้วยนะครับ อีกส่วนหนึ่งนั่นก็คือเรื่องของน้ำตาลทรายครับ แต่สูตรนี้เราจะใช้เป็นน้ำตาลทรายขาวล้วน ดังนั้นง่ายๆครับ เราแทนที่น้ำตาลทรายแดงด้วยน้ำตาลทรายขาวครับ ส่วนประกอบทุกอย่างเหมือนกันเป๊ะเลยนะครับ แต่ขั้นตอนในการทำผมต้องการแสดงให้เห็นถึงความหลากหลายว่า ถ้าคุณไม่มีเครื่องผสมอาหารนะครับ เราสามารถทำได้ด้วยมือเช่นกันครับ เริ่มจากเนยก่อนนะฮะ เราก็จะเอาเนยเนี่ยมาใส่ในชามผสมครับ ในการใช้มือตีเนี่ยนะครับ ต้องบอกว่าถ้าเนยเนี่ยอยู่ที่อุณหภูมิห้องจะทำให้การผสมของเราง่ายขึ้นเยอะทีเดียวครับ ผมจะใช้ช้อนไม้แบบนี้นะครับ แล้วคนให้เนยคลายตัวเล็กน้อย เห็นไหมครับ เนยคลายตัวได้ง่ายครับ เนยที่ลดลงครึ่งหนึ่ง สิ่งที่เราเอาเข้ามาแทนนะครับ อันนี้ผมใช้น้ำมันรำข้าว 115 กรัมครับ แล้วก็คนให้น้ำมันกับเนยเนี่ยพอเข้ากันครับ หลังจากที่เนยกับน้ำมันพอเข้ากันดีนะครับ เราจะใส่น้ำตาลทรายขาวล้วนเลยครับ ใส่ลงไปเลยครับ ผสมให้เข้ากันนะครับ เราใช้ช้อนไม้คนอย่างเงี้ยฮะ หลังจากนั้นนะครับก็จะใส่ไข่ลงไปนะครับ อันนี้ผมตอกเตรียมเวลา2ฟองครับ จะสังเกตนะครับว่าเทียบกับสูตรที่แล้วเนี่ยตัวส่วนประกอบเนี่ยจะเหลวกว่ามากทีเดียวครับ หลังจากคนเข้ากันแล้วฟองแรกใส่ฟองที่2ลงไปได้เลย ตามด้วยส่วนประกอบของกลิ่นครับ ใช้วานิลาเหมือนเดิมครับ ส่วนประกอบของแห้งนะครับ เหมือนเดิมเป๊ะ เรามีแป้งสาลี เรามีเบกกิ้งโซดา แล้วเราก็มีเกลือนะครับ ร่อนทุกอย่างให้เข้ากันดีนะครับ ที่สำคัญสูตรเมื่อกี้เราร่อน2ครั้ง สูตรนี้ร่อนครั้งเดียวก็ได้ครับ ผมจะใส่ของแห้งลงไปแล้วนะครับ แล้วก็คนครับ เช่นเดียวกับการใช้เครื่องนะครับ ตอนช่วงคนนี่เราก็ไม่ต้องไปคนแรงนะครับ คนแรงมันจะฟุ้งแล้วกระเด็นออกนอกชามผสมของเรา ส่วนประกอบเข้ากันดีเรียบร้อยแล้ว ลองดูนะครับ เหลวกว่าสูตรเมื่อกี้มากทีเดียวนะครับ นั่นเป็นที่มาของการที่เวลาที่เรานำไปอบแล้วจะบางกรอบนะครับ มาถึงสิ่งที่ขาดไม่ได้นั่นก็คือเรื่องของช็อกโกแลตชิพนะครับ ใส่ช็อกโกแลตชิพ semi-sweet เหมือนเดิมเลยครับ จากถั่วเมื่อกี้ที่เราใช้อัลมอนด์ตอนนี้มาใช้เป็นถั่วพิสตาชิโอซึ่งไม่จำเป็นต้องไปอบก่อนเลยครับ สาเหตุที่เราไม่อบนะครับเนื่องจากว่าถั่วพิสตาชิโอเขารับประทานดิบๆได้ครับคนเล็กน้อยพอแล้วครับ และสำหรับเตาอบนะครับอุณหภูมิที่เราใช้เนี่ยเราใช้อุณหภูมิเดียวกันเลยครับ180 องศานะฮะผมจะใช้ถาดอบ แบบเดียวกับที่อบสูตรเมื่อกี้เลยนะครับเราใช้กระดาษอบแผ่นเดิมได้เลยนะครับซึ่งเราจะทำคุกกี้นะครับขนาดเดียวกันสิ่งที่ต่างกันนะครับจะมี3ประการข้อ1ครับก็คือว่าเวลาที่เราสกู๊ปแล้วต้องเว้นระยะให้ห่างเพิ่มขึ้นครับเนื่องจากว่าตัวโดของเขาเนี่ยมีความเหลวเวลาที่เขาเหลวเขาก็จะแผ่ตัวเยอะ ข้อที่2ก็จะสังเกตได้นะครับว่าผมไม่ได้เอาตัวโดไปแช่เย็นก่อนเพราะว่าเราต้องการให้เขาแผ่ออกดังนั้น เราใช้หลังจากที่เราผสมเสร็จได้เลยครับ ความแตกต่างในข้อที่3นะครับระยะเวลาในการอบครับสูตรที่แล้วเนี่ยเราจะอบให้ผิวหน้าด้านบนเนี่ยสุกแล้วก็มีสีเข้มประมาณ2/3 สูตรนี้เราจะอบให้เข้มทั้งชิ้นนะครับเพราะเราต้องการความกรอบและแห้งครับเราจะใช้เวลาในการอบเพิ่มขึ้นครับจาก8นาทีเป็น14นาทีครับ มีคำถามมานะครับว่าถ้าเราไม่มีเตาอบแบบพัดลมมีแต่เตาอบที่เป็นโปรแกรมไฟล่างไฟบนจะอบขนมคุกกี้ได้หรือเปล่าครับ อบได้สิครับในการอบโดยใช้เตาอบไฟล่างไฟบนเราจะต้องเพิ่มอุณหภูมิขึ้นเป็น190 องศาเซลเซียสนะครับหรือเพิ่มขึ้นอีก10 องศานั่นเองและระหว่างอบนะครับเมื่อเราอบไปแล้วครึ่งทางให้เราพลิกด้านของถาดอบนะครับเพื่อให้คุกกี้ทั้งหมดเนี่ยมีสีที่เท่ากันครับและเวลาที่เราใช้โปรแกรมไฟล่างไฟบนเราจะอบได้ทีละถาดนะครับไม่ควรที่จะซ้อนถาดกันครับ เอาละ ลองดูนะครับสีที่ผิวหน้าของเขาเนี่ยจะเข้มเท่ากันทั้งชิ้น แล้วถ้าเราสังเกตก็คือว่าชิ้นเขาจะใหญ่ขึ้นด้วยนะครับ เราต้องพักบนถาด2นาทีครับแล้วค่อยนำขึ้นมาพักบนตะแกรงให้อยู่ที่อุณหภูมิห้องกรอบแน่นอนครับ ข้อดีของคุกกี้สูตรบางกรอบนะครับก็คือว่าเนื่องจากว่าความชื้นมีน้อยใช่ไหมครับทำให้เก็บได้นานมากขึ้นดังนั้นถ้าเราคิดว่าต้องการทำคุกกี้สูตรหนึ่งที่เก็บได้นานๆแล้วให้เป็นของขวัญสูตรนี้เหมาะเลยครับ บางแล้วก็กรอบนะครับและนี่ก็คือ character ของ Thin and Crispy Chocolate Chip Cookie ครับผม